เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ได้ครองรักกันดูแลราชาอาณาจักรให้ประชาชนทุกคนอยู่อย่างสันติสุขชั่วกาลนานจบแล้วดีจังเลยนะคะคุณปู่บ้านเมืองที่ทุกคนมีความสุขตลอดไปโถเอ้ยก็แค่นิทานหลอกเด็กเท่านั้นแหละนาของจริงไม่ต้องแบบนี้ตุ้มตุ้มปังปังขยายดินแนดนตีป้อมยึดครองสำเร็จเรียงเรียงเปรียงกษัตริย,รย์ที่รบชนะได้ตั้งหากจึงจเจจริง มีแต่สงครามประชาชนเดือดร้อนจะมีความสุขได้ยังไงจริงมหม้าคุณปู่อืมความจริงทั้งตะวันกับเมฆก็มีส่วนถูกด้วยกันทั้งคู่นะประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุขได้พระมหากษัตริย์ต้องเข้มแข็งทรงทำหน้าที่ของผู้นำได้ครบถ้วนทั้งรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองอุปถัมภ์ศรรภาสนาศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมอย่างเช่นในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบร,รมโกศ เพราะเป็นยุคที่บ้านเมืองสองบสุขศิลปะวรรณกรรมก็รุ่งเรืองตามไปด้วยรัชการของพระองค์น่ารื่นรมและมีสัาิสุขจริงๆว้าวอยากจะไปเห็นกับตาจังอืมมีบุคคลท่านหนึ่งที่ปู่อยากจะเจอมากเลยละ่ะใครเหรอครับเจ้าฟ้าธรรมทิเบตหรือเจ้าฟ้ากุ้ลพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมกศผู้เป็นเลิศในการประพันธ์กาพโครงเรื่อยมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไปทั้งหมู่<อ>เด็กๆเคยได้ยินหรือเปล่าเฮ้ยอเอ๊ะขน,นนกนี่ลอยมาจากไหนแรกจริงลอยเรื่อยๆมาตรงจังหวะพอดีใช่ปากกาที่ปู่ให้เมฆหรือเปล่าอย่ามา,าทุกปู่ปากกาขออนนก จะพาเราไปสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมกฏแน่เลยแม่อือไปกันเถอะตลาดนิดน้ำในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมกุแหมคราวนี้ประกาขนนกปล่อยตัวเรานิมนวนดีจังแฮะคงอยากให้สมัมผัสบรรยากาศบ้านเมืองที่มีแต่ความสุขละมัง้งโอ้โหแม่ดูสิขอขงขไข่เต็มไปหมดเลยเพราะ้าจีน ยุโรปกับใส่เ hmm. ข้าของปักผ่ไปทั้งถนนเหมือนห้างใหญ่ๆในกรุงเทพสมัยปัจจุบันเลยนี่ถ้าแม่เรามาเห็นนะคงจะตื่นเต้นน่าดูเดินช็อปปิ้งพลันเลยเสียงแห่เรือตามไปดูกันเถอะแม่ ำได้ไหมที่เราเคยไปดูกระบวนเรือพายุหาาตราทางชลมากแห่พระราชสารพระเจ้าหลุยที่14สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชแต่นี่สมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมบโกศนี่พี่ครับพี่ครับนั่นเรือของใครหรอครับกงมน้าลงพวกเองนั่นเรือของเจ้าฟ้ากุ้งท่านท่านคงจะเสด็จกลับพระราชวางังพระราชวังของท่านอยู่ที่ไหนลระคะกู้วังหน้าตรงหัวรอยังไงล่ะจุ๊จุ๊ ตั้งใจฟังกาบเหเรือที่ทรงพระนิพนธ์สิจ้าท่านแต่งได้ไพเราะดีเหลือเกินดูสิพี่เขาอินน่าดูถ้าทางมีความสุขจังเลยนะพวกเราลองดูมั้งไหมแมวอะ่ะน่าอายจะตายน่าอายที่ไหนกันลองตั้งใจฟังดูสิ ทรงรักษาบ้านเมืองให้สงบสุขการค้าก,ก็รุ่งเรืองคนไทยก็มีความสุขไม่มีความทุกข์ทำอะไรก็สนุกสุดยอดไปเลยโอู้ย yeah! เล่นอะไรอยู่ <c oughs> รู้หลานผมลองแต่งเพลงแล็บอยู่นะครับอืมพี่แววเป็นนักกวีเหมือนกันนี่เราสงสัยว่ากวีรุ่นก่อนจะเป็นแบบนี้ไหมรีบเข้านอนแดนละเมฆครับ ที่ไหนเนี่ยพอเข้ามาแกงก็กทุบทิ้งหมดทำแบบนี้ทำไมพวกเราทุกคนปลงใจแล้วว่าถ้าต้องปลาชัายในคืนนี้ยอมอดตายซะดีกว่าศึกชิงเมืองครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้<า><า>